สวัสดียามเย็นครับทุกคนขณะนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบสามนาที งานวันอาทิตย์ครับลากยาว ไป ตะลอนทัวร์ หลายที่เลยครับ เช้าไปรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บ่าย วิ่งไป สามย่านมิตรทาวน์ ค่ำๆมาสมิติเวชสุขุมวิทสี่สิบเก้า ตอนนี้ก็มาอยู่นี่ครับ สแตนบายอยู่ตรง ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนาะ สุขุมวิทยี่สิบหก กลุ่มนี้ ข้างหลังที่เห็นตึกเป็นกลุ่มก็คือ เดวิดกรุ๊ปครับสุขุมวิทยี่สิบสี่ครับฝั่งโน้นโรงแรมเดวิดกรุ๊ป นี่มีร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ปากซอยสุขุมวิทยี่สิบหกครับผม ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ สแตนบายงานครับงานวันอาทิตย์ สี่โมงกว่าขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ข้าพเจ้ายังตะลอนทัวร์ไม่จบครับ งานวันอาทิตย์ อยู่เวิ้งสุขุมวิทยี่สิบหกครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับไปตรงไหนน่าสนใจก็ กลุ่มตึกสูงๆนี่คือโรงแรมเดวิดกรุ๊ปกับ สุขุมวิทยี่สิบสี่ ฝั่งนี้คือสุขุมวิทยี่สิบหกครับร้านอาหารตรงนี้ นิฮอนไซเซซากายะ อาหารญี่ปุ่นครับ ทีนี้เบื้องตรงนี้คือ ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกนะครับที่รถวิ่งอยู่สุขุมวิทยี่สิบหกที่เชื่อมออกตรงข้างเอ็มโพเรียม ด้านข้างตึกสูงๆยอดแหลมๆก็คือ ตึก อาคารมารีนนท์ช่องสามครับผม ด้านหลังก็คือ บิ๊กซีพระรามสี่ครับผม บิ๊กซีพระรามสี่ อาคารมารีนนท์ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกครับ ตรงนี้เวิร์กตรงนี้ก็คือ ท้ายซอยสุขุมวิทยี่สิบหก ก่อนจะออก พระรามสี่นะครับ ปากซอยจะออกพระรามสี่ตรงข้างๆกับบิ๊กซีพระรามสี่ฝั่งตรงข้ามคือโฮมโปรไม่ใช่โฮมโปรดิโลตัส โลตัสเอ็กต้า อะไร ดูวิวมุมสูงในเมืองครับผม ที่ตึกสูงๆนี่คือสุขุมวิทยี่สิบสี่นะครับ สุขุมวิทยี่สิบสี่กลุ่มนี้ก็คือ โรงแรมเดวิดกรุ๊ปครับสุขุมวิทยี่สิบสี่ตรงนี้มี ผับ กลางคืนก็จะ คึกคักนะครับตรงนี้มีผับคีริน คีลิงคีลิงไม่ใช่คีรินคีลิกกลางคืนก็จะคึกคักนะครับตรงบริเวณนี้ เป็นเวิ้งอยู่ในซอยสุขุมวิทยี่สิบหกครับ เวิ้งเนี่ย วิวสวยงามครับ กว้างโล่งสบายตา โล่งสบายตาครับตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเห็นมุมโน้นก็จะเป็น อาคารช่องสามมาลีนนท์ครับฝั่งโน้น ช่องสามมาลีนนท์ ร้านอาหาร ญี่ปุ่นอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้นไม้อยู่ตรงนี้ร่มรื่นดี ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ สุขุมวิทยี่สิบหกก่อนออกพระรามสี่ครับ เวิร์งตรงนี้ กลางคืนก็จะคึกคักนะครับเพราะมีผับตรงนั้น ผับคิลิก กลางคืนเปิดไฟสีม่วงสวยมากวันก่อนมากลางคืนครับ อันนี้กลางวันอยู่ ยังไม่ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น นี่ก็จะเป็น โซนนี้ที่มาร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ ด้านโน้นไงที่เห็นคือตึก ช่องสามอาคารมารีนนท์ครับ ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆชมนะครับกลางเมืองสุขุมวิท ด้านที่จะออกถนนพระรามสี่ครับสุขุมวิทยี่สิบหก ตลอนทัวร์ครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขครับทุกคนทำไป งานวันอาทิตย์ครับ หลังจากตลอนไปช่วงเช้าไปรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไป ตรงนั้นเขาเรียกอะไรคอมมูนิตี้มอลล์เปิดใหม่แจ๊ส แล้วก็ไปที่สามย่านมิตรทาวน์ช่วงกลางวันนะครับสามย่านมิตรทาวน์ บ่ายๆก็กลับมาที่สุขุมวิทสี่สิบเก้า โรงพยาบาลสมิติเวช ปิดแมตช์น่าจะตรงนี้แหละครับสี่โมงกว่าแล้วคงไม่มีไปไหนต่อแล้วล่ะ คงจะปิดแมตช์ตรงนี้แหละครับ สุขุมวิทยี่สิบหก ตรงนี้มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับแต่ว่าโล่งๆโปร่งๆแล้วครับช่วงกลางวันแบบนี้ เงียบนะครับมีร้านกาแฟมีผับ แล้วก็มีสตูดิโอ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับทริปนี้ มีตรงไหนน่าสนใจก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าครับผมว่าจะไปไหนบ้างขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับที่นี้บายบายครับ ปูนปูนสวัสดี